อ่ะไปดูกันครับเชียงรายเนี่ยซ้ายไปขวาครับชุดส้มนะครับบุรีรัมย์กรมท่าขวาไปซ้ายครับไล่เคอร์เซอร์อย่างรวดเร็วนะครับ
<laughs> มีด้านซ้าย เจียโรดเปิดมงแล้วเซฟโอ้ยทักทายครั้งแรกเอายิงซ้ำด้วยโอ้โหจิตใจ
ได้ครับบุรีรัมย์จอมคทาจอมพลิ้วเข้าในว่ายิงไกลลูกนี้โอ้โหทุบออกหลังไปเลยครับ อินสวิงเข้ามาเลยครับเปิดด้วยซ้ายเปลี่ยนไหม เล่นอย่างไรครับเล่นสั้นๆมาอีกแล้วลูกสูตรเราเห็นแล้วยก
โอ้
แล้วตกเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำเชียงรายไปแล้วครับลูกเตะมุมลูกสูตรครับหยอดมาแล้วโอ้โหโขงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับเป็นเทียโลนะมงลูกนี้เข้าประตูไปครับ
โกโกโก
มายืนรอที่จุดนัดพบเลยครับตัวใหญ่หนากว่าครับโฉบมามงเช็ดคานเข้าประตูไปเลย
เงยนะโอ้โหยังเปิดไปที่สุดเส้นหลังแล้วทันหรือเปล่าม้วนกลับมาได้ครับธนาคารธนารวยแก้มาให้แล้วเปิดมาสองตุ๊กติดเซฟแล้วเตะทิ้งออกมาได้
จองสีนุ่ม78นะ อ่ะพุ่งไกลเข้ามาครับเอซีมงตั้งเดียวเดียวยิงติดเซฟครับโอ้โหปิดมุมได้ดีแล้วมาต่อ
โอ้โห
P14 เปิดไปสสโคกไม่ขึ้นแล้วตรงกลางเป็นของใครบอลแถว2เป็นของเชียงรายใส่ด้วยซ้ายไม่ตรงกรอบ
โอ้โห P14 ครับใช้เควินดีโรบรัม แล้วเอ๊ะเรียกมาเป็นสูตรไหม F4 วิ่งแลบมาแต่เหมือนเขาเห็นครับแล้วให้สั้นๆมา F14 ในกรอบตักจะไปเสาสองลูกคล้ายๆกับบาซีสเลยแต่ไม่ได้ แล้วยิงเลยครับ
บอลมันไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่ครับแล้วก็ตรงตัวด้วยครับ
ให้มาที่ A14 พิงแล้วจะให้คืนไปครับ P14 วิ่งทำทางมาแล้วเปิดมาเสาแรกมงเช็ดเปิดกลับมาตรงกลางแล้วยิงติดบล็อกโอ้โห
ผมบอกเลยนะจังหวะนี้เครดิตทั้งหมดผมให้จอมคทาครับจอมคทาเห็นแล้วครับว่าโดนล่อเป้าแน่นอนครับจอมเอาตัวมาดักรอไว้เลยอะ
ใช่ครับ โอ้โห
มาดูครับนาทีสุดท้ายบอลเป็นของบุรีรัมย์ทด2นาทีโอ้แบบนี้ถ้าเก็บบอลเอาไว้นี่น่าจะจบเปิดไหมบุรีรัมย์เปิดไหมเปิดมาแล้วโขกชนเสา
โอ้โห
ทด1นาทียังเหลืออีก1นาทีเก็บได้ไหมเชียงรายเชียงรายเก็บบอลไม่ได้แบบนี้จบไหม จบเกมครับเรียบร้อยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเอาชนะเชียงรายไป1-0ครับพวกเขากลับมาแล้ว